กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ ไซอิ๋วเวอร์ชั่นใหม่มาแล้ว store ไทยนะใครชอบแนวสไตล์นี้ ติดตามไซอิ๋วไม่ควรพลาดภาพดีมากเนี่ยโคตรดี ก็ก่อนจะไปดูเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะ Line add เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากด้วยสำหรับก็อตโซเอ็มรับเติมทุกแพ็คใช้เพียงแค่ UID ในการเติมเท่านั้น เติมเกมเติมถูกต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอ้โหภาพสวยมาก เข้า store ไทยแต่ว่า ไม่รู้จะมีภาษาไทยหรือเปล่านะฮะ เนี่ยดูดิน่าเล่นมากนะ ถ้ามีภาษาอังกฤษนี่ผมใส่เลยนะ ไม่สบายก็ stream เลยอะ อากาศเปลี่ยนแปลงใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะ <coughs> ดูแลตัวเองด้วยนะ โอ้งานดีมากเนี่ย เดี๋ยวเราไปตั้งค่าดูก่อนนะ ส่วนใหญ่เกมจีนรีบเข้า store ไทยไม่ค่อยชอบเอาภาษาไทยมาด้วยนะ ดีสุดๆเลยนะ เนี่ย ตั้งชื่อนะครับผม ไม่รู้ชื่อจะผิดระเบียบหรือเปล่านะ อ่ะนี่ดีกว่า ได้อยู่นะ เอ้าแจกฟรีด้วยนะฮะ40 ใบนะครับ40 ใบเลยนะ จำไอคอนให้ได้นะเล่นเกมนอกนะเล่นบ่อยๆแล้วก็ชินนะฮะ ตัวแรกของเรา โอ้โห <laughs> ไม่ได้ตัวแจกได้จะได้ตัวแจกแล้วผม เนี่ยจะมี quest นะครับผม เป็นไอดอลจัดทีมต่อสู้งานดีมากนะครับดูลายเส้นการ์ตูนนะ ดูดิลายเส้นตัวละคร ลายเส้น artwork นะฮะตัวละครลงสนาม ทำไมมันเอาพระถังมาให้เป็นด่านแรกวะ กดตรงนี้ครับตามที่เขาสอนนะมาแล้วครับ ปีศาจมารกระดูกขาว จะมี quest ไปด้วยนะทำ quest ควบคู่ไปด้วยนะ ใครเล่นเกมที่ไม่สนภาษาได้นะครับ จัดไปได้เลยนะไซอิ๋ว ผมว่างานดีมากนะ กดทุกอันทุกไอคอนนะเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะมี ภาษาไทยผมว่าไม่น่าจะมีนะ เสียดายเนาะ เข้าไทยสโตร์ไทยด้วยนะครับ นี่ครับแก๊งเรา3ตัว นี่เจอมารกระดูกนะฮะ อยากได้ไซอิ๋วอะได้อีก2 4ใบนะครับ นี่ครับ ตั๋วกระชานี่ตู้2นะฮะ ตู้2จะเป็นตั๋วเขียวนะฮะ จะเป็นตั๋วดีอะนะครับ มันแนะนำให้เปิดแล้วก็เปิดนะฮะ อันนี้5ดาวตัวแจกแน่เลยเทพอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวดูเทพสามตาจะมาไหม <laughs> เทพเออหลัง อันนี้ตัวแจกนะครับผม ตัวแจกสอนนะครับผม อันนี้กล่องไอเดนนะครับผม แปลไหมผมว่าต้องแปลนี่ <laughs> ไอตัวนี้น่ารักมากนะ แพนด้าน้อย เฮ้ยมันแจกตัวระดับ SSR ลุงเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ นี่สอนใส่อาวุธไปแล้วนะผม นี่ไฟก็ไอคอนดาบไขว้แล้วก็กดตรงขวามือนี่ครับ จัดทีมตัวละครลงนะฮะ ดูดิจะเก่งแค่ไหน ศัตรูตายก่อนเนี่ยไม่ได้ดูเลยมันเป็นแท้งหรือเปล่าวะท่าน ผมว่าน่าจะเป็นแท้งโอ้เนี่ยครับมาแล้วครับ บอสตัวบักเป้งเลยเนี่ย มันเหมือนเป็นแท้งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่โอ้ดูบอส อย่างเท่นะแมงมุมมีขามังกร หลังเป็นเสือโอ้โหครบเซต โอเค อ่ะอันนี้อะไรไม่รู้ กดไปก่อน อ๋อรับของโถก็ไปกดทำไมวะเนี่ย เปลืองเพชรเลยนะ สู้ต่อไม่มีโค้ดนะครับผม เล่นแบบเพียวๆไปเลย เดี๋ยวไปดูตั้งค่าว่ามัน มันเป็นภาษาไทยได้ไหม แต่ gameplay โอเคแล้วภาพสวยนะ เดี๋ยวดูตั้งค่าบ้างนะผม โอ้ไม่มีภาษาเลยจ้ะ ไม่มี เดี๋ยว ฟังเสียง gameplay ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ไม่มีตั้งค่าภาษา <laughs> อันนี้ที่ใส่โค้ดตรงนี้นะ ไม่มีครับเสียใจด้วยนะผม ใครลูกครึ่งจีนก็ไม่ควรพลาดนะ จัดให้หนำใจ pattern อันนี้ 5% 5% 5% นะ
战场相见，那战场相见。
10% อยู่หลัง
恭喜你获得江南美女！恭喜你获得江南美女！
อันนี้ก็ได้วะ
箭在弦上。
มีแพนด้านี่ด้วยโอ้โหไม่ใช่ไซอิ๋วอย่างเดียวเนี่ย <laughs> มีแพนด้ามีปีกมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดต่อดีกว่าเรา เปิดกระชาต่อนะ รับของไปนะจุดแดงๆนี่ผมจะลอกกระชาก่อนนะ มีตู้นี้เวล20เอาตู้นี้ไปก่อนแล้วกันนะผม เกมมันแจก40ใบนะ ความเกลือไม่โอ้ยไม่เกลือเว้ยโอ้โหเนี่ยโอ้โห ใครไม่รู้โคตรเท่ขี่เสือด้วยนะ ไอเกมที่เขาเล่นกันแม่งไม่เกลือนะ
女人来。
ไอเกมที่เขาเล่นกันเสือกเกลือ เป็นไงสองทองในโลเดียวกันน่ะ สุดยอดหนังแขกอะ
你是我的无忌哥哥吗？
เฮ้ย กระชาเป็นมิตรนะฮะ
天若惊，
โอ้โห5 ดาว4 ตัวเอ้า
若游龙。
ทำไมรูปภาพเป็นนี้แล้วไอ้นี้เป็นนี้ล่ะ <laughs> อย่าบอกนะมาทุกแพ็ค ไม่รู้จะเอาใครลงนะเนี่ย มาอีกแล้ว2 ตัวในโลเดียวกัน
天资古色，
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
香满人间。
อันนี้ SR เคียวนะครับผม อันนี้ SSR ครับแท้งเวรกรรมเนี่ย มันมี5ดาว SR กับ5ดาว SR นะผม ต้องดูดีๆนะ มาไหมSSR ไหม เตียวหุยครับผมเป็นไงเทพเตียวนะฮะ มันรวมไซอิ๋วกับสามก๊กด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> เนี่ยมีเตียวหุยมาด้วยนะฮะ พอ เดี๋ยวนะผลประกอบการ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว SR 5ตัวนะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้ชอบไปก่อนเตียวหุย ปลด skill ด้วยนะฮะ เป็นสายแท้งนะครับเตียวหุยเนี่ยตรงนี้เป็นโล่นะฮะ เดี๋ยว อันนี้ก็ชอบ เท่จัดขี่เสือด้วยนะ
成见就像山，想搬你就搬。
โอ้เสียงภาคจีน ฟินเหลือเกินเพราะว่าดูหนังจีนบ่อยนะ <laughs> สมัยก่อนผมไม่ชอบนั่งดูหนังจีนที่มีซับไทยซับไทยนะ พอดูไปดูมาแม่งชินเนี่ย จนจะจำได้แล้วเนี่ย <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะช่วงนี้เป็นหวัดนะฮะ นี่1 2 3อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่จะเป็นแท้งมี2ตัวผม
这么容易就提升，
ไม่เอาตัวอื่นนะจะเล่น SR อย่างเดียว1 2 3 4แค่นี้ก็พอนี้ก็เก่งแล้วนะ ไฟได้เลยนะยาวๆนะ แทงเจ๊คนผู้หญิงมานะลงไป ปรับตำแหน่งได้ปะเนี่ยแผนผังยังเพิ่งนะ เอาลงไปก่อน เอาลงไป นี่ครบแล้ว SR ของเรา Dream Team เอ้า ใครวะ โอ้ยังปรับไม่ได้ไม่เป็นไร ลุยอ้าว เดี๋ยวกดผิด <laughs> เอานี่อยู่หน้าเลย
队伍中又多了一
让我加入，你能成事。
坚持下去。
มีเตียวหุยด้วยอ่ะมีสามก๊กมารวมด้วยนะครับดูดิ โหแทง กลางโล่นะบัฟโล่ให้เพื่อนอันนี้ด้วย บัฟโล่ทับกันอีกอ่ะ โหดาบเดียวหมาจิ้งจอกโคตรแรงนะ
不堪一击。
อ่ะคูณ2ได้แล้ว
精卫来保护你。
โอ้ย หมาตีหมู่โคตรแรงท่านตัวเนี้ย เหมือนมันชื่ออะไรนะ คุณในสามก๊กอะ กุยแกปะ ขี่หมามาด้วยนะ
开始我们的征途吧。
ไฮยีน่าดำไม่ใช่เสือดำนะผม
精卫来保
เดี๋ยว ไอ้ผู้หญิงถือดาบใหญ่ๆยังไม่ได้โจมตีเลยนะโอ้โหนี่โหดจัดเลย
每个人都有自己的价值。
โอ้แสดงแท้งตัวนี้กากนะในด่านก็มีเนี่ย <laughs> ตัวเขียวนะฮะ
精卫来保护你。
บอกเลยฮะพลาดใครชอบไซอิ๋วบวกสามก๊กนะฮะต้องลองเลยฮะของดีเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม